ไปดู ไป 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 ผมจอบมาโดนแล้วนะครับ เนี่ย
ว้ายมันมาลักไปดีวะไปเห็นหยังอยู่น่ะ
เนี่ยนะครับเนี่ยแม่แม่นนั่นเนี่ย
เศร้าเด้อเศร้าเด้อ
จับไว้จับไว้จับเลยครับ
หลายเทื่อแล้วเด้อเจ้านี่เด้อ
จับไว้เลยครับ จับไว้
อันโอ้ยว่า
มามานั่งเว่ากันก่อนมานั่งเว่ากันก่อนครับ
ว่าผมผมหากนมาครับ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
มามาเว่ากันก่อน
หลายเทื่อแล้ว
ผมผมหากนมาครับ
ลูกบ้านข่อยแจ้งมาหลายเทื่อแล้วว่าเจ้ามาลักป่านี่
เอามาพี่เพี่เขาห้อมบุญ
เฮ็ดจักเทื่อแล้ว
ผมผมหากนมาครับ
ว้ายบ่เชื่อดอก
โอ้ย อย่าจับผมท้ออัน
คือเตรียมตัวเรียบร้อยเท่านี่
ครับอัน
นี่แหละครับ ผมเห็นหลายเทื่อแล้วครับ ผมจอบมาหลายเทื่อแล้วเนี่ย
ว่าเจ้าเป็นเจ้าเป็นผู้ใดครับเนี่ย
ว้าย ข่อยของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหล้ว
โอ้ย
ลูกบ้านเนี่ยลูกบ้านบ้านเพิ่นแจ้งมาหลายเทื่อแล้วว่าป่าเพิ่นเสีย
โอ้ยใจเย็นครับผู้ใหญ่บ้านครับใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ยผมขอโทษนะครับใจเย็นครับผม
ตึด หึ
เจ้ามากับไผ
เจ้ามาแต่บ้านไหนฮะ
เออโอ้ยผมโอ้ยผมผม
โอ้เฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้
โอ้ยครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ว้าย
ผม
นี่หลักฐานกับข้ามืออยู่นี่เห็นบ่นี่แฮนี่
โอ้ยผมแม่นผมแม่นครับผมอันมาขี่ครับ
มาขี่อะไรอีกเจ้าขั้วบอกไปแฮมาขี่อะไรมาถือแหขี่หมา
ฮะ โอ้ย ขี่ก็จะมาเต็มระบบแท้
บอกผมเห็นมันว่างไงผมก็เลยมาจับซื้อๆครับ
โอ้ยบ่แม่นดอก
เอาเอาเว้ยขอถ้าผู้ใหญ่บ้านเอ้ยเอาสิถ้าเอา
เจ้าเจ้ามีหยังมา
เอาเอาเอา
นั่นบ่ว่า
อันนี้ไม่ยังนี่อันนี้นะ
เจ้าแสดงความบริสุทธิ์เจ้าบ่นี่
โอ้ ครับ ผมบริสุทธิ์ใจครับ เอาสิผู้ใหญ่บ้าน
ผมจะเตรียมมาความมา
โอ้ยอันผมก็
ห่วยห่วยไม่หยังหั่น
เอาเอาที่ผู้ใหญ่อันผมเอามาแก้ครับผม
ฮะ
ใจเย็นครับผู้ใหญ่ใจเย็นโอ้ยเว้ย
ห่วย
ใจเย็น
ว่ามันแม่นบ่
ใจเย็นครับคอยบอกคอยจากันเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ห่วยบ่ได้ดอก
เอาเอาสักคนใจใจเย็น
อัน โอ้ย มันสิเสียระบบนะ
ใจเย็นเดี๋ยวเขาค่อยคุยกันครับผู้ใหญ่
อืม
ถอนสักก่อนถอนสักก่อนเขากับคนทางเดียวกันผู้ใหญ่คนคนทางเดียวกันครับ
โอ้ย บ่แล้วดอก
โอ้ย
ไปจังไดก็ไปเว้ากันอยู่
เออเดี๋ยวครับใจเย็นครับเอาอันนี้เจ้าของสาครับเจ้า
บ้านผู้ใหญ่บ้านไป
แม่นข่อยนี่เราเจ้าของสาเนี่ย
เจ้าของ ครับผมเอาเอาแก้ก่อนแก้สักก่อนถอนสักก่อนครับ
ห้วย มันแม่นบ
โอ้
่
โอ้ยเอาน้ำอายน้ำใช่นี่แหละเพราะว่า
โอ้ย
คุณหลักฐานกับข้ามืออยู่เนี่ยมันบ่แม่นดอกนี่
บ่ได้ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจ
อื้อหือ
โอ้ย
บ่ได้ตั้งใจอีหลี
ผม
เจ้ายี่ห้ออิหยังก็เดี๋ยวนี้
เจ้านี่มาแต่ทางใดนี่
อันอันนี้ผมผมมาที่คุณพระ
บ่แม่น บ่แม่นเฮ็ดหลายเทื่อแล้วบ่เนาะ
ครั้งแรกครับครั้งแรกอีหลีหักมา
โอ้
บ่พอดี ผมมาขี่ ผมก็เลยมาเห็น
โอ้ย ขี่รอบป่าแล้วยังก็ได
โอ้ย้ บ่มันมองนี่มันมัน
อันนี้เอามาหยังซั่นนี่
ใส่
นี่
เอาเอาติดมานะมาบ้านกบเอาเอาเอาโอ้ยผู้ใหญ่เจ้ากระไดเนาะใจเย็นผู้ใหญ่
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
ไทยเดียวกันผู้ใหญ่ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเนาะ
ใจเย็นค่อยบอกค่อยจากันเพราะว่า ผมกับคนแถวนี้ล่ะข้อยเคยเห็นเจ้าอยู่เด้
หึ
ข้อยเคยเห็นเจ้าอยู่เด้เจ้า
โอ้ยเห็นกับส่วนเห็นเจ้าสิมาอ้างจังซั่นบ่ได้เดิ
เดี๋ยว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  เฮ้ยผู้ใหญ่
โอ้ย
โอ้ยเอาโบกนี่นี่
สิไปอ้างจังซั่นบ่ได้เด้
โบกนี่นี่คือเตือนความจำเลยครับ
โอ้ย
เตือนความจำเลยข้อยเคยเห็นเจ้านี่เฮ็ดรถแห่แมันบ่
แม่นอยู่
เอออันผู้หญิงอึ้งอ่ะ
แม่น
โอ้ยอุ้ยผู้ใหญ่คนซาขึ้นลือหลายดิเครื่องเสียงเจ้าดังดีดีรถแห่เจ้าน่ะ
แม่นซะบ่
โอ้ยเปิดอยู่หัวบ้านดังมาท้ายบ้านผู้ผู้ใหญ่
โอ้ยตาถึงตัวเจ้านี่เนาะ
ไว้ย แต่ว่าข่อยเนี่ยข่อยเป็น FC เจ้าเลยเนี่ย
อันเจ้าเจ้าก็ได้เบิ่งอยู่หวะ
ไหวเบิ่งแล้ว
เจ้าเจ้าเคยกดไลค์กดแชร์อยู่ติ
โอ้ยข่อยกดแค่ร้อยเทื่อพูนา
แม่นบ่
อันซุ่มอันเบ้าแสงนี่คือกัน เบ้าแสงต้อมเบ็ด
แม่นบ่ แม่นผู้นี้บ่ว่ากบสายป่าน
นี่แหละครับ ผมเป็นคนสายปลาโอ้ยให้เดียวกันครับพี่ให้เดียวกัน
บ่โอ้ย โอ้ ย มันไม่ยาก อันให้เดียวกันโอ้
เออครับครับยกกันยกกันโอ้ยเป็นยังไงครับ
มันมีแนวกินสวยแล้วบ่
ของนอกครับหึกับ
มีแนวกินสวยแล้ววะ
กาวาที่มาหากับแก้มนี่เป็นไง
โอ้เอารถจะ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 จัดเต็มรถเอาเอารถรถ
โอ้ยมันแม่นวะไม่ได้เก่งใจเว้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังข่อยรับผิดชอบเองนะป้าสาหลานข่อยนั่นนี่นะ
ฮะ
ป้าสาหลานข่อยเนาะ
อันนี่ว่าบ้าวแสงนี่วะ
แม่นนั่นแหล้ว
ห่วยบ้าวแสง
มาหลานเขยตัวน่ะ
โอ้ย
โอ้ยเอาเอาเอาสักก่อน
ผู้ใหญ่อึ้งกับผู้อ่าวข่อย
ฮะ
ผู้ใหญ่อึ้งกับอ่าวข่อย
โอ้เอาเอายกสักก่อนยกสักก่อนยกสักก่อน
หืม
รถ
ยกสักก่อนโอ้คอยบอกคอยจากันเนาะ
อืม
น้องไส้
โอ้ยเจ้าจนเสียบเนาะเรา
เออเฮ้ย
ไปเอา
เจ้าเนาะ
ไปดังไฟรถบ่แสง
เบาแสงบ่ บ่ธรรมดาเด้
เจ้าไปดังฟืนดังไฟรถไป
โอ้ของแท้ตัวนี้ของเจ้าเนาะ
เออเพราะว่า
ไปกบไปกบมามาเจ้ามันไปเสียมันเสียเวลามามันจะกัน
ฮะ บ่อันบ่บ่บ่เดี๋ยว
ฮะ
สิบ่จับผมหรอกว่าครับนี่
บ่เป็นหยังข่อยเคลียร์ข่อยได้เคลียร์ได้เบิด
ฮะ
เออเจ้าเอิ้นเอ้ยซื้อผู้ใหญ่เอื้องนะเออเออ
เอ้ยแม่นว่าได้เลยแม่นว่า
บ่ต้องห่วง
ห่วย
หายห่วง
เอาที่ซะเป็นหยังอันผมกับวานบ่เก่ง
ฮะ
ผู้ใหญ่จัดการครับเป็นหยังกันนะเดี๋ยวผมเป็นอันนี้
ฮะ
ผู้ใหญ่เป็นป่าไป
โอ้ยมันสิยากหยัง
เอาแล้วนะสันเนาะ
โอ้ยภาษาบ้านป่า
อีพ่อกู
อืม
สามบวกได้ได้เลื่อนไหมวะ
กัน สิมาขี่ไก่ยังปันแน่คอยไปส่งกันได้ตัวสัมป่าเซื่อๆน่ะ
แม่นบ่ เอาผู้ใหญ่โบกสุดท้ายวะโบกสุดท้ายโบกสุดท้ายโบกสุดท้ายใจใหญ่ใจใหญ่ไอ้เป็นยังไง
เออ ฮะ โอ้ย โอ้คักบ่ต้องหางหัวมันเอาแหก็ได้ โยนลูกท่านแหรถเนาะโอ้ยฟ้าว
มันวะโอ้ย เอาจังไหนกันเอาเอาเอาคือได้เลยบ่นี่
ไว้ได้โลดกันเองสาหลานสาหลานโอ้ย
โอ้ซาหลานเนาะอันบ่จับตัวนะครับเนาะ
โอ้ยจะไปจัดเนี่ยคนกันเองตัวน่ะ
เนาะ
เบาแสงน่ะ
เออ แต่ว่าโอ้ยบอกก็บอกเด้อเครื่องเครื่องเครื่องเสียงเจ้ารถแห่เจ้านี่คักอีหลีเด้
เบาแสงกับเป็น เป็นพลุเป็นลุงเนาะ เมียนว่ะ
ว้ายเปิด
โอ้ย
ไปเปิดไอ้หมาเห่าแซวซ่าคนนี้นะครับ
ว้าย
มันหนวกหู
มันเดียงวะ
มันดังมันดังแห้งเกินจังซี่นะ
เจ้าบ่ต้องห่วง
ฮะ
เอ้ยสัมป่าสัมซีโอสิเกน
แม่นบ่
ว่ากบไปกันรู้จักจังซี่นะเบาแสงเจ้าสิไปแจ้งความเจ้าก็มาเบิ่งได้แหมบ่แม่นว่าสิไปแจ้งซุ่มซี่ซุ่มหาเด้
โอ้ย
คันเรื่องถึงร้องถึงศาลแล้วมันยากเด้
เหงื่อแตกเลยกู
ผู้ใหญ่เอ้ยข่อย
แต่คนกันเองตอนนี้อันกัน
ฮะ
ข่อยก็บ่รู้ว่าเป็นกบสายป่าเนาะ
นี้บ้าวกบตัวนี้
เอออันก็
ไม่
ข่อยเห็นรถมาจอด
ก็
เอา
เอาสะดุ้งมานำเดียวนี่
เอาในรถบ่
บ่บ่อันสะดุ้งก็เอามาซื้อกลางๆเลยไกลๆโอ้ย จอมสีก
ต้องกลัว
โอ้ยครับผมบ่กวงไหนบ่หนึ่งสั้นเบิดเลยแม่ผู้ใหญ่
ไม่
จนสั้นหมดนี่ครับ
แจ้ง เบิ่งแจ้งความกูเบิ่งตามาตาเรือ
โอ้ย มันก็
เออกลัวแจ้งบูจักพี่จักน้อง
เออ แม่นบ่ครับผมโอ้ยใจสปอร์ตนะผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ย ดีได้ไหมเขาบอกแจ้ง
นี่นี่ บักนี่บอกครับเจ้าของแม่นบ่บักเจ้าของสระ
บ่อยู่บ่แจ้งกลับ แจ้งความเท็จอีกนะ
แม่นบ่ผู้ใหญ่บ้านบักนี่บอกเจ้าของสระ
เออนี่แหละ
โอ้ยบ่สปอร์ตเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นยังไงสปอร์ตยังครับ
คันข่อยฮู้ว่ากบสายป่ามานี่ ข่อยซื้อเราบ่พร้อม
โอ้ยเนาะโอ้ยจะแม่นดีเนาะหมู่เจ้าเนาะผู้ใหญ่บ้านก็ดีเนาะโอ้ยจะแม่น
ให้ต้อนรับขับสู่
สมเขาเจ้าซาเขาเจ้าลือดีเนาะผู้ใหญ่บ้านนี่
ต้อนรับขับสู่แขกไปไทยมาใหญ่เพิ่นติสินนินท่า
เออเอาเอาครับผมเอาสร้างสอนมันนะครับผมเทื่อหน้าที่แจ้งความแจ้งหยังกับเบิ่งในแม่มันบ่ผู้ใหญ่
แม่นบ่แม่น แจ้งความแจ้งความน่ะ มาคำคิงเพิ่นเบิ่งก่อนก่อน
เออว่าแม่นไผมาเบิ่งหน้าก่อนติ
เออเจ้ามาเจ้าก็จะมานั่นจังซี่
บ่
ประกาศซะก่อนนะแม่
เออเออท่านเทื่อหน้าเจ้าประกาศใส่เสาอันผู้ใหญ่บ้านให้เลยเด้อ
เออกันสิมาน่ะ
เอาใส่หัวกระจายข่าวรถ
สิมาก็ส่งของส่งข่าว
เอาเอาครับผมครับผมโอ้ย
เออประกาศให้แขกไปไทยมาน่ะ
ครับผม โอ้ยขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆเด้อผู้ใหญ่เอิงเอ้ย
ว้าย บ่มีปัญหา
ครับผมให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ เด้อ
ในหัวก็สุบเขาคักแค่ตา
โอ้ยของแท้ครับผมโอ้ยผู้น่ะผู้เจ้าของสากระใจดีครับผมโอ้ยได้แก้ไปผู้ใหญ่บ้านได้จักโบกหนึงนี่ครับ
สามโบก
โอ้ยเป็นยังไงครับ มิงบ่ครับ
ใช่เหรอ?